สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อฮักแม่ฮักบักหลาน้อย มานะชัยเพชรบ้านแพง ด้วยความไว้วางใจ ที่ผลงานของน้องแต่ละมื้อแต่ละเดย์เสมอต้นเสมอปลายตลอดเวลา ทางครูทางทีมงานผู้จัดสคริปต์เอาน้องขึ้นมาเป็นพระปิ่นทอง นี่ <coughs> เป็นจังใดเป็นจังใดพระปิ่นทองของพวัสศิวดลนะครับ โดยการแสดงของมานะชัยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนพี่น้องเสียงกังวานคือเก่า เสียงเรไรมานะชัยเพชรบ้านแพง พอดีพองาม กังวานอยู่ในใจอีกหลายๆคนตลอดเวลา เปิดตัวพระปิ่นทองครั้งนี้ เป็นการแสดงว่า คุณครูครูบาอาจารย์ผู้จัดสคริปต์เพิ่นไว้วางใจ เพิ่นไว้วางใจน้องมานะนะครับนะ <coughs> ถึงบทต่างๆที่ผ่านมาหลายขั้นตอนบ่ว่าจะเป็นแดนเซอร์บ่ว่าสิเป็นอ่าพระปิ่นแก้วจังเสียนะครับน้องทำได้ดีมาตลอดเวลานะครับเนาะบ่มีผิดบ่มีผิดเพี้ยนเลย คิดเบิ่งว่าได้ขึ้นมาเป็นพระปิ่นทองถึงจะได้ขึ้นมือเดียวก็ถือว่าวาสนาน้องมีการพัฒนาขึ้นมาอีก แต่ละสเต็ปแต่ละสเต็ปพี่น้องเฮ็ดให้นพภูผาเข้าใจว่าการดำเนินชีวิตการวิวัฒนาการของหนุ่มน้อยผู้นี้เป็นการพัฒนาซึ่งไปทีละสเต็ปขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เสียงบ่ธรรมดาพี่น้องผมสิบอกไว้เลยเสียงบ่ธรรมดานะครับหาตัวจับยากมากสำหรับมานะชัยพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นสิฮู้อยู่แล้ว เอฟ ซี เพิ่นสิฮู้อยู่แล้วนะครับว่าเสียงน้องเป็นจั่งใดออกมาปุ๊บนี่เสียงสิเสดิร์ดมาเลยก้องกังวานอืมเอกลักษณ์ของเขาล่ะเสียงอมตะมานะชัยเพชรบ้านแพงนะครับ นี่แหละ การเจริญเติบโตสิไปเรื่อยๆพี่น้องบ่ต้องห่วงเลยนะครับเด็กน้อยผู้นี้สิบ่เฮ็ดให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ผิดหวังครับแม้กระทั่งตัวนพภูผาก็ยังคงคอยเป็นแรงใจตลอดเวลานะครับเนาะให้น้องคนนี้พี่น้องลองไปฟังเบิ่ง บทพระปิ่นทองครั้งแรกของมานะชัยเพชรบ้านแพงครับผม
ขอเชิญพระรถปิ่นทองเข้าเฝ้าพระองค์หน้าบัดนี้เลยพระเจ้าค่ะ ปิ่นทองท้าวหนุ่มหน่อยโอรสของกษัตริย์พระองค์เอ๋ยได้จัดการ เอาเฝ้าพระองค์หน้าบัดนี้
คราบดำดำมานา ตี กายังมีปัญญา ตัดออกก็ได้ โย เขียนที่แล้วอ่านดู หัวถีบยัง ลบใด หาแนวที่ลบลอย ลาใจแตกเปื้อนบ่น้อย ในอดีตมาลงฝัน หาอย่างดี มาลบจัง สิเดิมโอ้ยหนอความเออช้ำ
ส่งบทบาทพระปิ่นทองในฉากนี้มอบหมายหน้าที่กับพระเอกน้อยเสียงอมตะมานะชัยเพชรบ้านแพง รับบทเป็นพระปิ่นทอง
วันจะเคลื่อนเดือนผ่านพันสามร้อยกว่าวันกลายเป็นหนึ่งปี ปีแล้วปีเล่า อดีตเก่ามันย้ำเตือนทุกที ย้ำเพียงนิดสะกิดเพียงหน่อย ย้ำบ่อยๆเหมือนใจถูกตี ความชั่วของเขาลืมหมด ใจจำจดมองว่าแต่เขาดี เขาจากไป เกือบสองปีไม่ลบสักทีรอยเกินที่ใจ สาวแดนไก่แดนไก่แดนไก่น้อยใหญ่สาวไทยยุคนี้สวยเกินกว่าเขาเลี้ยวหาเขาก็ยังบ่ทันมีสาวอื่นมีแฟนไก่มันยังหักไผบ่มีไรทำหัวใจการบ่ลืมเขานั้นเขานั้นมันมีดีอยู่บ่หาคำตอบบ่พอบ่ทันได้หักไผ จากความใจออกวางไว้ตรงหน้าเอาอย่าใส่ปากกาล้างน้ำสักสามวันอาดูใจที่ช้ำเลือดช้ำน้องล้างที่แม่คุณทองจึงเก็บใจไว้นั้น ขอนอนหลับติดกันสักสิบวันเลิกจากกันนอนฝันคงจะได้สบายเพื่อนที่เเปื้อนที่หน้าบ่ลังไห้แล้วมันเปื้อนที่ใจพี่มันเป็นตาหนายลืมให้ดีกันบ่ใช่เรื่องวุ่นวายโลกแบบนี้ไม่อายดินทรายก็เดือนไปขอบคุณครับ ไปใส่ไม่ได้แกนเอาไปไปใส่ไม่ได้แกนเอาไปแกนบ่บ่ให้คนอายเดือนมาในคนได้หูว่าเป็นป่าหากบ่ลืมโอ้เธอว่าไอ้เจ้าบ่ยังคนเอาฟังอยู่ดอกใจไรจังไม่ได้จังไม่ดอกคือไอเป็นอย่างข้ามาลายหัวใจเออน้อยเออขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
ด้วยแรงศรัทธา กับบวกกับความให้กำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่พ่อฮักแม่ฮักทั้งหลายของน้อง เฮ็ดให้น้องเป็นคนดีตลอดเวลา อยู่ในศีลในธรรม วางตัวเสมอต้นเสมอปลายนะครับเนาะ เข้ามาในวงการบ่ได้มาแข่งบ่ได้มาอิหยังนำผู้ใดทั้งสิ้น สร้างตัวตนเองสร้างตัวเองสร้างผลงานให้ประจักษ์แก่สายตาหลายๆคน ที่เข้ามาเบิ่งในงานหรือหลายๆคนที่เบิ่งแล้วอยู่ในคลิป นี่แหละครับ ก้าวขั้นต่อไปของน้องก็คือสิเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ ด้วยการไว้วางใจของทีมงานของครูของอาจารย์ หลายๆฝ่ายที่คอยจัดสคริปต์ให้ นี่แหละ เฮาก็ดีใจนำ อายุยังน้อยพี่น้อง อายุน้องยังน้อยแค่สิบเจ็ดปี ย่างสิบแปด นั่นแหละ เข้าสิบแปดเดือนธันวาคมวันที่สิบ เฮาพอใจในผลงาน แต่บักหลากะต้อง อยู่ในกฎในเกณฑ์ ตลอดเวลา สร้างสรรค์ มีเวลาพักนอนพักผ่อนให้เต็มที่ รอสร้างฝันให้ สร้างผลงานให้พ่อให้แม่ พ่อฮักแม่ฮักได้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ ก้าวแรก มันก็สิมีก้าวต่อไปมันก็สิมีก้าวหนึ่งก้าวสองก้าวสามบ่ต้องห่วงครับเด็กน้อยผู้นี้ บ่เฮ็ดให้ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พ่อฮักแม่ฮักสุผู้สุคน ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนพภูผาขอบคุณครับ